ครับวันนี้ก็ จะมา เก็บเห็ดนะครับ จากการทดลองของปีที่แล้วนะครับ ที่ว่าราด น้ำหมัก จ้าวปลวกไว้แล้วก็ปีนี้ฝนตกก็ขึ้นเต็มเลยนะครับ อันนี้เห็ดโคนนะครับ ที่ว่า ราดหัวเชื้อจุลินทรีย์จ้าวปลวกไป ดูนะครับขึ้นเต็มเลยนะ ขึ้นเต็มตรงที่ราดเลยนะครับ พอดีฝนตก 2-3 วันนะครับ ไม่ได้มาดูก็เลย มันก็เลยบานโดนฝนก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ วันนี้ก็ เก็บพอได้นะครับ มันโดนฝนนะครับเลยบาน ฝนตก 2-3 วัน เนื่องจากที่ราดจุลินทรีย์จ้าวปลวกไว้นะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ส่วนขั้นตอนวิธีการทำก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ นี่คือเห็ดโคนนะครับ ดูนะครับ ขึ้น แต่เก็บไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันโดนฝนมันก็เลยบาน จะเด็ดให้ดูนะครับ ขึ้นเยอะเลยนะครับ เต็มเลย แสดงว่าจุลินทรีย์จ้าวปลวกเนี่ยได้ผลนะครับ เพราะว่าราดไว้เมื่อ น่าจะไม่เกิน 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ก่อนฝนช่วงแล้งจัด จะพามาดูอีกตรงหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ราดไว้ นี่ครับ นี่ก็ขึ้นนะครับ ตรงนี้ต้องเก็บจุลินทรีย์นะครับเนี่ยกดจุลินทรีย์ก็ยังอยู่นะครับ ขึ้นเต็มเลย ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ท่านที่กำลังคิดจะทำ หัวเชื้อจุลินทรีย์จ้าวปลวกก็มีวิธีขั้นตอนการทำอยู่ในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ นี่นะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นเต็มเลย นะครับ ก็ สามารถใช้หัวเชื้อราดตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นนะครับ ครับจุดที่ราดก็หลายจุดอยู่นะครับ ทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นเยอะเลย นี่นะครับ ป่าผักบุ้ง ราดไว้ช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่มันบานแล้วนะครับ ไม่ได้มาเก็บ นะครับ พาให้ชมนะครับ ดูนะครับ เต็มเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการเก็บ เอาไปแกงเย็นนี้ น่าจะแกงได้อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ขึ้นเยอะเลยทีเดียว นี่นะครับ ได้อยู่แกงหนึ่งอยู่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการหมัก หัวเชื้อก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ในข้างล่าง ก็เข้าไปชมได้นะครับ ว่าวิธีการทำยังไง วันนี้ก็ขอเก็บเห็ดก่อนนะครับขอบคุณครับ ครับ หลังจากขุด เห็ดมาเรียบร้อยแล้วเห็ดโคนเห็ดปวกนะครับ ได้ถังหนึ่งนะครับ ตรงที่ ฉีด ฮอร์โมน จ้าวปลวกไว้นะครับจุลินทรีย์จ้าวปลวกไว้ ตรงนี้ประมาณน่าจะเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ข้างๆนี้ก็ขุดมาหมดแล้ว นี่นะครับ ขึ้นทุกที่เลยครับ ทุกทิศเลยครับ ตรงที่ ราดน้ำยาไว้นะครับนี่ครับ น้ำยาจุลินทรีย์ จ้าวปลวกนะครับ ที่ทำไว้ นะครับ ถ้าอยากรู้วิธีขั้นตอนการทำเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปสามารถรับชมแล้วก็ขั้นตอนการทำได้ ตรงมันเกิดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เกิดนะครับ เนี่ยเห็นแทงออกมาอยู่นะครับ อยู่ในหลังข้างล่าง เกิดหมดเลยครับ ตรงนี้ เนี่ย นี่นะครับ เกิดหมดเลยนะครับ เห็ดโคนนะครับ เนี่ย คือ เราราดไว้ช่วงแล้งนะครับ แล้วก็เอาพวกอินทรีย์วัตถุพวกใบไม้ พวกฟาง มา ปิดหน้าดินไว้ให้มันชื้นนะครับ แล้วก็รอแท่มันขึ้นมาแล้วไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ นอกนั้นปลวกเขาจะทำหน้าที่ของเขาเอง พอเราราด จุลินทรีย์ไว้ปุ๊บ ปลวกเขาก็จะมาสร้างรังสร้างอะไร แล้วก็ น้ำลายปลวกก็จะทำให้เกิด เห็ดขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้เมื่อก่อนเต็มเลยนะครับ มา เมื่อกี้เต็มเลยตอนนี้เก็บหมดแล้ว ก็ได้หนึ่งกระแป๋งนะครับหนึ่งถังครุนะครับ ครุดำ ก็น่าจะได้อยู่เกือบ 4-5 โลอยู่นะครับหนักอยู่นะครับ เต็มเลย ก็ฝนตกนะครับ วันนี้ เนี่ยฝนตก ก็เลยไม่ได้เดินดูนะครับ มัน ตก พรำๆ 2-3 วันแล้วก็ไม่ได้เดินดูก็โดนฝนโดนอะไรก็บานแล้วก็มันแตกแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยสวย นี่นะครับ ตรงที่ขุดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ขั้นตอนการทำก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ